สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับวันนี้มาเสนอนะครับล้อ enkei กล้วยนะครับกล้วย6รูญี่ปุ่นนะครับสเปคเป็นขอบ15นะครับ6ครึ่ง off 30นะครับดูทีละวง ขอบสวยนะ ถือว่าสวยอ่ะมีเบียดนะครับจะเก็บมาแล้วเก็บขอบให้ นะเก็บใจขอบอย่างเดียว วงที่2วงที่3 6รูนะครับ139นะครับ สวยมากนะหายากก็ด้วยไม่ค่อยมีใครมีด้วยชั่วโมงนี้ มีแต่ราคาสูงๆนั่นเลย นี่นะครับ15 6ครึ่ง off 30นะครับล้อเป็นล้อแยกชิ้นนะ เป็น enkei ผลิตนะครับผมตัวนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ 082-076-3232 นะครับ Purim Pro Shop Purim Pro Shop เช่นเคยขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ริมด้วยนะขอบคุณมากนะครับ สวยจริงๆนะ ใส่รถตู้นะกำลังฮิตเลย15ด้วย